ในเรื่องของการขายเบียร์คาร์ลสเบิร์กในเมืองไทยนะครับ แต่ในส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการร่วมลงทุนหรือว่าการที่จะขยายตลาดเบียร์สิงห์ไปในตลาดต่างประเทศรวมไปถึงนำสินค้าคาร์ลสเบิร์กออกมาขายในเอเชียเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องต่อไปที่เราจะพูดคุยแล้วก็วางแผนร่วมกัน วันนี้ถือว่าเป็น start off ในการจับมือกันระหว่างสิงห์คาร์ลสเบิร์กแล้วก็มีแผนลงทุนในเรื่องของธุรกิจร่วมกันนะครับ
อยากให้พูดนิดนึงค่ะว่าเป้าหมายของเราในปีแรกคืออะไรแล้วอันดับต่อไปเนี่ยเราจะมีการเอาแบรนด์
ครับผมสำหรับในปีแรกแน่นอนว่าการที่เบียร์คาร์ลสเบิร์กจะกลับมาในตลาดในเมืองไทยเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คงจะเป็นในเรื่องของการสร้าง branding นะครับการสร้าง branding ในตลาดพรีเมียมเป็นอะไรที่ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายใช้เงินพอสมควร แต่เราก็ต้องใช้เงินให้ถูกช่อง แต่สิ่งที่สำคัญไปนอกเหนือจากการสร้างแบรนด์แล้วแน่นอนว่าการสร้างแบรนด์มันเป็นส่วนหนึ่ง แต่การวัดผลสำเร็จก็คงจะเป็นในเรื่องของยอดขาย ซึ่งเราก็ต้อง work ในสองทางให้เท่าเท่ากันนะครับ
ตั้งเป้ายังไงคะเรื่องยอด
ตั้งเป้าในปีแรกเราตั้งเป้าไปที่ 5 ล้านลิตรนะครับ แต่ในภายใน 5 ปีจากแผนการผลิตแผนการสร้าง <coughs> branding แล้วเนี่ยเรามองว่า
ใครไปแช่ง
ในส่วนของแบรนด์โอ้โหไม่มีเสียงแล้วเนี่ย